สวัสดีครับ และในวิดีโอนี้นะครับ ก็มาถึงเรื่อง create secondary นะครับ feature นะครับ ก็คือการสร้างฟีเจอร์ลำดับที่สองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ open แล้วเปิดไฟล์ create secondary feature นะครับ ก็จะเจอรูปทรงอย่างนี้เป็นสเก็ตหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับสเก็ตหนึ่งนะครับ ก็จะคือไอ้ base sketch ที่ผมได้สร้างขึ้นไว้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ feature extrude นะครับ เพื่อเพิ่มความหนาให้กับชิ้นงาน โดยเป็น base feature นะครับ เราสามารถเลื่อนไปด้านไหนก็ได้นะครับ ผมเลื่อนไปทางด้านนี้นะครับ ให้ความหนาเท่ากับ สิบ ตามที่ในวิดีโอผ่านๆมานะครับ ตรงนี้ก็คือ base feature นะครับ คือฟีเจอร์ฐานของเราก็สร้างจากรูปทรงง่ายๆนะครับ เราสามารถแก้ไขโดยเนี่ยครับ คลิกผิวหน้าแล้วก็ extrude ต่างๆได้ มาถึงในขั้นตอนที่สองนะครับ เราสามารถคลิกตรง create ทู ดี sketch แล้วก็คลิกตรงผิวหน้าเรียบนะครับ ที่เราต้องการสร้างสเก็ตนะครับ หรือคลิกขวานะครับ เลือก New Sketch หรือไปที่คลิกตรงผิวหน้าเรียบนะครับ เลือกอันที่สามครับ Create Sketch เราก็จะได้สเก็ตสองนะครับ แล้วก็ตรงขอบแล้วก็จุดนี้นะครับ ก็จะเป็น Project Geometry นะครับ ที่เป็น Auto นะครับ ก็เราสามารถไปปรับตั้งได้นะครับ ใน ในนี้นะครับ Application Option Sketch แล้วก็ Auto Project นะครับ Auto Project ในตรงนี้นะครับ เราสามารถเช็คออกได้ แต่ก็มีไว้ก็โอเคครับ ดีผมว่าก่อนอื่นถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้เส้นรอบรูปนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเส้น construction line นะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนสเก็ตอันที่สองนะครับ ผมก็เขียนสเก็ตประมาณนี้ เอาตรงด้านข้างนะครับ จะได้เห็นชัดหน่อยผมใส่ระยะห่างตรงนี้เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ ผิดครับ สองจุดห้า ตรงนี้เท่ากับตรงนี้นะครับ และใช้คำสั่ง trim line โอเค เราก็จะได้เนี่ยครับ สเก็ตที่สอง หรือถ้าเรียกอย่างเป็นทางการนะครับ เขาก็เรียกว่า secondary sketch ดูดี นั่นก็ finish sketch นะครับ แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ extrude นะครับ นะครับ ก็จะเลือกโปรไฟล์ให้โดยอัตโนมัติ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ถ้าหากเราไม่เปลี่ยนเส้น Project Geometry นะครับ ให้เป็นเส้น Construction Line เวลาเราใช้คำสั่ง extrude นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น closed loop นะครับ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ หรือ ตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์ได้นะครับ เรามาดูใน extrude นะครับ ในการสร้าง secondary feature ที่สอง เป็นฟีเจอร์ที่สองนะครับ ชื่อศัพท์เขาก็ secondary feature เราคลิกที่โปรไฟล์นะครับ ตรง output นะครับ ก็จะเป็น solid surface นะครับ และตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น join นะครับ หรือเป็น cut หรือเป็น intersect เนี่ยครับ ถ้า join ก็เพิ่มเนื้อนะครับ ถ้า cut ก็ตัดชิ้นส่วนตรงโปรไฟล์นี้ออกไป ถ้า intersect ก็คือที่ใช้งานร่วมกันนะครับนะครับ ถ้าด้านนี้ไม่มีชิ้นส่วนที่มีพื้นผิวใช้งานร่วมกันนะครับ คัดนะครับ นี่ก็จอย ส่วนตรงนี้นะครับเป็น distance แล้วก็เรามาดูกันข้อเปรียบเทียบตรงนี้นะครับอ่าอย่างเช่นผมเลือกคัดนะครับ ผมคัดไปเท่ากับ ตรงนี้เท่าไหร่ สิบนะครับ ผมคัดเท่ากับสิบผมคลิกโอเคปึ๊บเราก็จะได้การตัดนะครับ เท่ากับสิบแต่ถ้าหากชิ้นงานของเรานะครับ อย่างเช่น ผมแก้ไข feature นี้เท่ากับ ยี่สิบ แต่ในความจริงแล้วเราต้องการ cut ให้มันสุดไปตลอด Profile Cut Extrude ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องได้มาแก้ไขตรงนี้ ให้มันเป็น ยี่สิบ Extrude ตรงนี้นะครับ ให้เป็น ยี่สิบ มันก็จะคัดตาม แต่ถ้าเราเลือกในคำสั่ง extend นะครับ ให้เป็น to นะครับ เลือกจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับปึ๊บ โอเค แล้วเราแก้ไข feature นะครับ ให้เป็นอย่างเช่นเท่าไหร่ ห้าสิบ เลยนะครับ feature extrude ที่เราคัดเป็น Secondary feature นะครับ ก็จะวิ่งคัดตามจุดสิ้นสุดที่เรากำหนดไว้ใน extend นะครับ นอกจาก to แล้วก็ยังมี to next เอา to next มาอีกฝั่งแล้วก็ to ตรงนี้ to นะครับ และ all นะครับ all ก็ไม่ต้องคลิกครับ all มันก็จะตัดไปเลยทั้งหมดนะครับ มีเท่าไหร่ก็จะตัดทั้งหมด ก็สามารถเลือกใช้ได้ extend ได้ให้ตรงกับความต้องการของเราเงื่อนไขของเรานะครับ เช่นผมเปลี่ยนแปลงมาเป็นสิบเท่าเดิมครับโอเค ต่อไปนะครับผมก็จะสร้าง ทู ดี Sketch ต่อ ทู ดี Sketch นี้ก็ไม่ใช่เป็น third นะครับ <laughs> ก็เป็น Secondary นะครับ ก็มี Base กับ Secondary เท่านั้น เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่ใช้ก็ crop แล้วก็เลือก Construction Line นะครับ ผมจะใส่เขียนวงกลมตรงนี้ให้เป็น สิบห้า Extrude ยี่สิบ ครับ ก็จะได้ฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ชิ้นงานแต่ละชิ้นไม่ได้มีแค่ฟีเจอร์เดียวนะครับ ก็ต้องมีหลายฟีเจอร์ถึงสร้างฟีเจอร์ได้ก็ต้องบวกกับ Work Plane บ้าง Work Axis บ้าง ในการสร้างยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่ก็ต้องใช้พวกนี้ช่วยมากเท่านั้นนะครับ มาดูอย่างเช่น ผมจะคัดเป็นตรงนี้นะครับ เซาะตรงนี้ ผมก็ใช้ Create Sketch นะครับ ผมก็ต้องเลือกระนาบที่อยู่ตรงกลางของกึ่งกลางของวงกลมนะครับ ผมใช้ วาย แซด ตรงนี้เราก็จะสเก็ตลำบากนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง เอฟ เจ็ด หรือว่าคลิกตรงนี้นะครับ Slice Graphic ครับ แล้วก็กำหนดเส้น Project Cut Edge นะครับเนี่ย ผมก็จะสร้าง Rectangle นะครับ ตรงนี้ ผมให้เป็น หนึ่งจุดสอง แท็บแปดแล้วกันนะครับ Dimension ตรงนี้ให้ห่างที่ สองจุดห้า Finish Sketch นะครับ ตรงนี้ก็ Secondary Sketch นะครับ ไม่ใช่ Third Sketch ก็ใช้คำสั่ง Revolve ครับ Revolve นะครับ ตรงนี้เราได้โปรไฟล์แล้ว ยังเหลือ Axis เราก็ต้องหา Axis ให้มันนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงจุดศูนย์กลาง เราก็ต้องสร้าง Axis โดยใช้คำสั่งนี้ครับ ผ่านทรงกระบอก ตอนนี้ผม Axis มันอยู่ตรงจุด Origin นะครับ ผมก็ต้องเลือกแกนที่แกน Z นะครับ ถ้าหากผมเลือก Cut นะครับ ก็จะตัดชิ้นส่วนตรงนี้ให้เรานะครับ เลือกจอย จอยไม่น่าจะได้นะครับ เนี่ยครับ จอย ไม่สามารถเปลี่ยน เลือกคัตนะครับปึ๊บ เนี่ยครับ เราก็จะได้การ create secondary feature ต่างๆนะครับ รวมๆกันให้เป็น part หนึ่งชิ้น ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำการ create secondary feature เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ